ดูถึงความชนบทนะว่าชนบทขนาดไหนนะครับ มีควายเผือกด้วย โอ้สุดยอดมาก เยอะหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถแถวนี้นะ แล้วเอาจักรยานออกไปนะครับ โคตรเละ ตอนนี้ก็เอารถลงมานะครับ ข้างหลังก็ฝูงควายเต็มเลย ทางแถวนี้ก็เหมาะกับการปั่นจักรยานมากเลย เพราะว่ามันเป็นลูกรังแล้วก็ที่นอกเมืองนะครับ มีชาวประมงหาปลาอยู่ด้วย เดี๋ยวไปดูกัน ก็มาดูรถผมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่จะพอที่จะบันทึกวิดีโอจนจบทริปนี้หรือเปล่านะ เพราะแบตเตอรี่ผมเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำมาก รถผมเป็น Cannondale นะครับ เอฟ สองเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Lefty น่าจะเป็น Alloy ไฟว์ นะครับ ก็คือเป็นโครงอลูมิเนียม Alloy ไฟว์ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่ติดชุดขับมากับเบรกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันเลย หลักๆก็ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่จะเปลี่ยนหรอกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เป็นชุดเบรกนะครับ ทั้งหมดเลย เดิมเนี่ยเป็น Shimano Deore นะครับ ทั้ง Lever Brake แล้วก็ Disc Caliper ด้วย ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Shimano เอ็กซ์ ที นะครับ เอ็ม หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นเบรกที่ดีขึ้นกว่าเดิม เปลี่ยนทั้งโรเตอร์ เปลี่ยนทั้ง Lever เลยนะครับ ตัวกดเบรกเนี่ยนะครับ ก็เป็น เอ็กซ์ ที อันนี้จะเป็นโรเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็น ไอซ์ Technology นะครับ ก็เบรกดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่าโรเตอร์ก็จะอันเท่าเดิมนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลเท่ากันหมดเลย จริงๆอยากจะใส่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงบริเวณตรงเนี้ยต้องใช้อะแดปเตอร์ยกขึ้นอีกนะครับ ซึ่งผมไม่มีอะแดปเตอร์ตัวยก เพราะว่า disc มันกว้างขึ้นอีกนะครับ สองเซนก็ต้องสูงขึ้น ส่วนด้านหน้าก็ต้องใส่อะแดปเตอร์ยื่นออกมาอีกเหมือนกันนะครับ ยื่นออกมาอีก ซึ่งไม่มีอะแดปเตอร์มันเป็นแบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ hub ก็เป็น Lefty หน้า ส่วนรถคันนี้ก็เป็นรถเดิมๆแหละ เปลี่ยนตอนนี้คือเปลี่ยนแค่เบรกลีเวอร์กับ disc แล้วก็คาลิเปอร์นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ชุดขับจะเป็น SRAM นะครับ SRAM เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ Shifter ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ไฟว์ หรือ เอ็กซ์ เซเว่น ไม่รู้ แล้วก็หลังก็เป็น เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ เป็น สิบ speed นะครับ จานหน้ามี สอง ก็เป็น ยี่สิบ speed นะครับ แค่นี้ แล้วก็ติดไฟเข้าไป ไฟท้ายก็จะมี Moon Cerberus นะครับ ตัวนี้กับอันล่างนี่เป็น Magic Shine ซี มี ยี่สิบ นะครับ ซี มี ยี่สิบ หน้าก็มี Magic Shine Ulti Mini นะครับ อันนี้ สามร้อย ลูเมนมั้ง อันนี้ Moon สามร้อยหรือสี่ร้อย ลูเมนจำไม่ได้แล้วนะ ตัวเล็ก แล้วก็ด้านล่างก็เป็น Moon ก็เป็นไฟเหมือนกัน ตัวนี้เป็น Meteor นะครับ Meteor Mini แล้วด้านบนก็เป็น ไอ จี พี เอส นะครับ เป็นจอคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เป็นไฟ strobe นะครับ ของ Moon เหมือนกัน ชื่อรุ่นอะไรนะ รุ่น Mark ทู นะครับ สีขาว นี่ก็เป็น Moon เหมือนกันนะครับ เป็น Merach นะครับ รีวิวไปแล้วด้วย แล้ว grip ก็เปลี่ยนจาก grip โฟม Cannondale เดิมเนี่ย เป็น grip Hope ยางนะครับ ซึ่งก็จะ grip ดีกว่าเดิมเยอะเลย เบาะเดิมนะครับ ชุดขับเดิมหมดเลย เดี๋ยวจะเอาไปปั่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นะครับ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ หก นะครับ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันอาทิตย์ โอเคนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่งที่นี่ก็ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะมากกับการปั่นจักรยานนะครับ เพราะว่า ทางก็เป็นทางออฟโรดอะเป็นก้อนหิน เป็นโคลน เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำท่วมถึง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้า จริงๆมันเคยเป็นนานะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำนาแล้ว เป็นเส้นทางหลายกิโลเลยรอบอ่างรอบ ประตูระบายน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานบำบัดน้ำหรือประตูระบายน้ำนะครับ เป็นฮับของจังหวัดสงขลา ซึ่งก็ลมดีนะครับ วันนี้มีแดดหน่อยๆ มีละอองฝนนิดๆ ผมมาคนเดียวนะครับ จักรยานก็ พร้อมนะครับ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ในกล้องผมจะหมดแล้วด้วย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆพอดี เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ ก็พื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมขังเป็นบางฤดูนะครับ ก็จะมี เกษตรกรนะครับ หรือว่าชาวบ้านที่เขาเลี้ยงควายนะครับ มา ทำ มันก็เอาสายไฟหรือว่าลวดเนี่ยมาขึง ทำเป็นเขตไว้ขังควายนะครับ ก็เป็น water buffalo ควายน้ำ อยู่กระจายทั่วแถวๆบริเวณนี้เลยนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นถนนนะครับ ริมสุดนู้น ที่แนวภูเขานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เป็นเหมือนเป็นคูระบายน้ำ เป็นฮับระบายน้ำออกทะเลสาบสงขลาครับ ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยของสัตว์เยอะแยะเลยนะครับ เป็นควาย ขี้ครัว ขี้วัวขี้ควายเยอะมากเลยนะครับ เพียบเลย แต่อีกสักครึ่งชั่วโมงผมต้องกลับแล้วแหละ เพราะแบตผมจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ ตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งนะครับ โดยประมาณ ปั่นมา ไม่ไกลนะ หนึ่งจุดสอง กิโลเองนะครับ แป๊บเดียว ระเบิดชีวภาพเพียบเลยครับ <laughs> ขี้ควาย เยอะมาก ถ้าใครจะ เอาไปใส่ต้นไม้นี่ ผมว่ามาตักแถวนี้ได้เลยนะ เออกองแม่งใหญ่มากอ่ะอย่างกับเค้ก มันต้องกินเข้าไปมากเลยนะวันๆหนึ่งอ่ะถึงจะขี้ออกมาได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ตรงนั้นคือมัสยิดกลางสงขลานะครับ ข้างหน้าอยู่ห่างไปประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลอ่ะประมาณนะครับ จากการคาดคะเน เดี๋ยวผมจะ เลี้ยวรถกลับนะครับ เอารถขึ้นท้ายกระบะแล้วกลับไปทำงานแล้ว เที่ยงกว่าแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ดูทางเลยครับ สุดๆจริงๆอ่ะ โคตรเละเลย ผมปั่นผ่านพวกนี้มาเยอะมากเลยนะครับ หลายช่วงเลย รถ เละหมดเลย เดี๋ยวต้องปั่นไปต่อละ ตรงนี้เจอเหยี่ยวแดงตัวหนึ่งนะครับกำลังบินหาอาหารอยู่มั้งกำลังร่อนอยู่นะครับ ร่อนไปร่อนมา น่าจะจับพวกปลาหรือไม่ก็หอยอะไรเงี้ยนะครับ กิน อยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างบนท้องฟ้า เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไกลๆ อ่า รองเท้าติด อ่า shit อ่า shit อ่า อ่า come on อ่า เอาข้างนี้ด้วย เละ อ่า อ่า God nasty อ่า อ่า เริ่ม ขึ้นเสาเสร็จทำอะไรต่อวะ
อ่าเดี๋ยวทำประตูทำเกตฮะแล้วก็ทำโรงเรียน นี่ฮะ
หมายถึงวันนี้อะนะ
โอ้ยวันนี้ยังก็ไม่ทำเกตให้เสร็จ
มึงจะทำทุกอย่างเลยเหรอ
ยังวันนี้ทำเกตให้เสร็จก็พอละ
นั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วยกขึ้นเสาฝังอะไรเสร็จแล้วแม่งไปงานมอดีกว่า
ได้
ไปซื้อให้มันเสร็จเสร็จ
เดี๋ยวพระมารดาจะว่า
เออ เดี๋ยวลืม
นี่ สิ่วที่ดีก็คือสิ่วที่คม ราคาไม่แพงฮะไอ้นี้ทั้งชุดน่าจะสามร้อยมั้งของเออร์วิน
สามร้อยบาทนะครับ ไม่ใช่สามร้อยดอลลาร์นะ
ใช่คือผมจะบอกว่าสิ่วไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าจะรับสิ่วไว้คมลงทุนเรื่องหิน jig ไม่เป็นไรนี่ผมไม่ได้ใช้ jig นะผมใช้มือรับนะ ไม่ได้ใช้ตัวประคองอะไรนะฮะ แต่สำคัญเรื่องหินนะลงทุนให้ดีแล้วมันจะรู้สึกว่าดีมากๆผมบอกเลย โอเคจะได้